นี
บอกว่าตร่งๆเลยนะฮะ
ปึ๊บ
มหาเลขธงชัยสุดๆนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูผลงานมหาลาภงวดที่แล้วเป็นยังไงฮะ
โอ้โห
เต็มเต็ม ตรงตรงเจ็ดแปด โอ้โหใช่ไม่ใช่คนตามเฮ้ เดี๋ยวมาดู งวดนี้นะเลขหน้าปกเขาจะให้อะไรนะสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ
แท
งวดที่ห้าร้อยแปดสิบสาม
น
งวดที่ห้าร้อยแปดสิบสามแอนแอนเอ้า ให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆให้เลขสี่ ให้เลขห้ามีสี่อะไรครับสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า ห้าอะไรครับห้าสอง ห้าหก ห้าแปดเย้ เอาดูสามตัวนะฮะหนึ่งเจ็ดสี่ เก้าสี่หก สองห้าเก้า ห้าหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวไปดูในเล่มกันครับ ชัดๆเดี๋ยวไปดู รายละเอียดนะฮะคอลัมน์ต่างๆในเล่มมหาลาภงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนกันครับ อ่ะไปดูนะฮะค่อยๆเปิดทีละหน้านะก็มีแหล่งตัวเลขดีๆจากอาจารย์ธนานะฮะอ่ะทีนี้มาดูครับคุยเฟื่องเรื่องตัวเลข เป็นยังไงกันบ้างครับรางวัลที่หนึ่งนะสำหรับเลขรางวัลที่หนึ่งก็เลขเด่นคือตัวที่วงกลมนะ อ่ะมีอะไรเด่นบ้างหลักร้อยมีห้ากับแปดเนาะนะหลักสิบมีสองกับหกนะหลักหน่วยมีศูนย์กับเจ็ดนะแล้วก็ เลขท้ายสองตัวหรือว่าเลขล่างเนี่ย เด่นศูนย์หลักสิบเด่นเจ็ดหลักสิบหลักหน่วยเด่นหนึ่งกับห้านะเอาสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของตัวเลขก็ลองดูนะฮะโชคร้อนๆรับเดือนเมษาครับอ่ะไปกันต่อนะฮะ ในเล่มจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะให้คุณตุ๊กกี้ค่อยๆเปิด ทีละหน้านะมีอะไรที่น่าสนใจนะเราจะจับประเด็นเฉพาะตัวเลขแนวทางนะจากกูรูจากสำนักต่างๆเอาละฮะ
อ่ามาแล้ว
ฟ้าประทานพรนะฟ้าประทานพรให้ตัวเต็งนะคือเลขศูนย์นะครับโอ้โหศูนย์ค่อนข้างที่จะ แรงเหลือเกิน ในส่วนของ SURINTV ก็บอกว่าศูนย์อาจจะมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ อ่ะต้องไปดูติดตามกูรู SURINTV ที่วิเคราะห์ด้วยนะที่ให้ศูนย์เนี่ย อ่ะตัวเต็งคือเลขศูนย์ครับตัวรองคือเลขหนึ่งครับ ตัวเน้นนะศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ อ่ะในส่วนของตัวรองคือรองหนึ่งนะครับหนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สี่ ในส่วนของตัวกันครับสอง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สอง สี่ ก็ลุ้นได้ที่บนที่ล่างอ่ะดูผลงานฟ้าประทานครับ งวดที่แล้ว
ไม่ธรรมดา
งวดที่แล้วเป็นยังไง
ไม่ธรรมดา
งวดที่แล้วให้แปด
ให้หก
ตัวเต็งแปดเอาแปดมาหกมานะฮะ เอาตัววิ่งมาทั้งหมดนะครับโอ้โหให้แปดเจ็ดออกเจ็ดแปด
ปึ๊บ ตัววิ่งมาเต็มเต็ม อือหือ
เอาแสดงว่างวดนี้ต้องเฝ้ารอต้องดูว่าศูนย์จะมาไหมหนึ่งจะมาไหมเอาไปกันต่อครับ
ศูนย์ ปึ๊บ
อ่ะเลข
โอ้โห
คัมภีร์หวย นะเด่นคือเลขสอง รองคือเลขสามนะฮะเด่นสองมีสองอะไรครับในวงกลมนะสองเจ็ด สองสี่ สองแปด บนล่างนะครับลุ้นได้นะส่วนตัวกันก็มีสองศูนย์ สองห้านะอ่ะตัวรองครับสามนะเขาเน้นอยู่ที่สามแปด สามสี่ สามเจ็ดนะครับรองคือสามศูนย์กับสามห้าทีนี้มาดู สามตัวคู่ใจครับอ่ะสามตัวคู่ใจ สังเกตดูดีๆเขาวางหลักร้อยนะหลักร้อยงวดนี้วางไว้ที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง แปด เจ็ด สาม แปด นะอ่ะในส่วนของตัวกันก็มีเจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ห้าทีนี้มาดูครับ อันนี้คือตัวเจาะให้ นะก็เอาจากสามตัวคู่ใจนะมาเจาะให้นะว่าเอาไปลุ้นเลยนะสำหรับคนที่ชอบ เสี่ยงโชคสำหรับสามตัวตรงๆสามตัวโต๊ดเนี่ย คุณชอบอะไรชอบเจ็ดก็ไปเจ็ดนะชอบสองก็ไปสองชอบแปดก็ไปแปดนะชอบสี่ก็ไปสี่นะอ่ะถ้างวดนี้ชอบแปดเขาให้เจ็ด สอง แปดเอ๊ะมันจะมาครบไหม งวดนี้ให้เจ็ด สาม แปดมันจะมาครบไหม ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับรอผลครับเนาะอ่ะประเด็นอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวนะของตัวเลขของแนวทาง
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ไม่มาจ้า
งวดที่แล้วไม่มาเด้อ นะ อ่ะ ไปกันต่อนะฮะมาดูแนวคิดแนวทาง นะเห็นแวบๆแล้ว เลขผีบอก นะเอาเลขผีบอกครับงวดนี้ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สอง เก้า สอง สี่นะสามตัวเลขผีบอกครับ ห้า สี่ เจ็ด สาม สอง เก้าผีจะหลอกคนหรือว่าคนจะหลอกผีอ่ะผลงานเลขผีบอกงวดที่แล้วเป็นยังไงฮะ
ผีก็หลอก
ให้หลุด ให้หลุดเป็นธรรมชาติให้ผิดเป็นธรรมดาแต่ให้ถูกกลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์ นะเอาไปกันต่อนะฮะได้เลขผีบอกเป็นที่เรียบร้อยเอาทีนี้มาดูครับโอ้โห
โอ้ยพระเอก
พระเอกของท้องเรื่องมาแล้วนะฮะ
ของเรื่อง
พระเอกของท้องเรื่องคุณจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็แล้วแต่สวยสุดคือเลขสี่ รองคือเลขห้าเอาไปดูผลงานงวดที่แล้วกันก่อนนะฮะ อ่ะผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไง สิบหกมีนาคมสวยสุดคือเลขสี่
เต็มเต็มไหมคะ
สี่มาไหมไม่มา
อืม
มาตัวรองนะงวดที่แล้วเจ็ดแปดโอ้โหเจ็ดแปดตรงๆบอกว่าตร่งๆเลยนะฮะ
นี ปึ๊บ
มหาเลขธงชัยสุดๆนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เจ็ดแปด นะเอาแล้วตำแหน่งเจ็ดแปดคือตำแหน่งห้าแปดนะ อ่ะตำแหน่งห้าแปด มันตำแหน่งเดียวกัน นะเอ๊ะมันจะมาตำแหน่งเดียวกันหรือไม่อย่างไร ตอบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะชี้ขนาดนี้เอ๊ะจะไปออกจริงที่กองฉลากหรือไม่ออกถ้าออกก็ถือว่าฟลุก นะถ้าไม่ออกก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเอาดูก็แล้วกันสวยสุดคือเลขสี่ครับ รองคือเลขแปดถ้างวดนี้คุณรักแปด
รองห้าค่ะ
ก็สี่แปด อ่ะ สวยสุดเลขสี่รองห้าอ่ะอย่างงวดนี้ อย่างพ่อสวัยบอกว่าสี่ เอ้ยคุณพ่อสวัยบอกว่าหกใช่ไหม
หก
ก็เนี่ยฮะก็สี่หกก็ห้าหกใช่ไหมก็สามหก อ่ะแต่ว่างวดนี้ ถ้าชอบ แปดเหมือนอาจารย์ทาเยตัวเลขมันแคบลง นะมันก็เห็นสี่แปดมันก็เห็นห้าแปดก็ส่วนใหญ่ถ้าคิดว่าแปดอยู่หลักสิบก็แปดสี่ก็แปดห้าใช่ไหมฮะอ่ะไม่รู้แหละมาแปด อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาแปดตัวใดตัวหนึ่งโจ้ได้ตังค์นะไม่รู้แหละนะเพราะว่าใจมันรักใจมันชอบเอ้าแปดแปดแปดเลขเปลี่ยนชีวิตมาแปดหนึ่งตัวก็โอเคแล้วล่ะนะอ่ะไปกันต่อนะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับมหาเลขธงชัยนะสี่หก
สี่ซู
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปดตัวเน้นนะสวยสุดคือเลขสี่ตัวรองคือเลขห้านะห้าหก ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็สวยนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่สวยนะ
เดี๋ยวมีเฉลย
ห้าหนึ่ง
เดี๋ยวมีเฉลย
เดี๋ยวมีเฉลยนะห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ห้าอะไรแค่นั้นเองงวดนี้ห้าอะไรอ่ะสี่อะไรเดี๋ยวรอผลครับหนึ่งเมษายนนี้เดี๋ยวรู้เรื่องครบเครื่องเรื่องตัวเลขกับมหาธงชัยมาแล้วเด้อมาแล้วเด้ออ่ะส่วนตัวกันนะสามหก
จะรอง
สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า สามแปดเอาถ้าติดแปดก็มีแค่สามตัวนะมีสี่แปดมีห้าแปดแล้วก็สามแปดถ้าติดหก ก็สี่หกก็ห้าหกก็สามหกถ้าติดศูนย์ ก็สี่ศูนย์ก็ห้าศูนย์ก็สามศูนย์ถ้าติดหนึ่ง อืมถ้าติดเก้าก็สี่เก้าห้าเก้าสามเก้าโอ้โหรักพี่เสียดายน้องอ่ะรอผลครับอ่ะมากันต่อครับเจ้าพ่อ มหาลาภครับอือหือเป็นยังไงฮะเด่น เด่นเจ็ดยืนเด่นท้าทายนะรองคือเลขสองนะรองคือเลขห้านะรองคือห้ากับสองอ่ะมาดูชุด ชุดสามตัวโอ้โหอาจจะไปออกจริงๆที่กองฉลากก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับงวดนี้ไม่แน่นะครับแปดเจ็ดห้า หกสองห้า หกแปดห้า เจ็ดแปดสองเนี่ย ติดแปดติดแปด แปดจะมาหลักร้อยไหม แปดจะมาหลักสิบไหม อ่ะแปดเจ็ดห้ หกแปดห้า เจ็ดแปดสอง หกห้าสาม เก้าสี่ห้า ชุด ชุดสามตัว นะฮะเจ้าพ่อมหาลาภเอาทีนี้มาดูชุดสองตัวบนล่าง เนี่ยฮะ มีติดแปดอยู่เด้อเจ็ดแปดเอาเลขตัวเดิม ใครจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่รู้แหละทุกกี้ต้องซื้อนะ เลขตัวเก่าเลขตัวเดิมเพราะว่ากูรู SURINTV คำนวณได้ตัวเก่าตัวเดิมพอสมควรนะฮะได้ทั้งเจ็ดแปดได้ทั้งสองหก เลขตัวเก่าเลขตัวเดิม อ่ะดูกันเอานะมีอะไรกันบ้างมีเจ็ดแปดมีเจ็ดหกมีเจ็ดสี่มีเจ็ดสอง ถ้าติดห้ามีห้าอะไรครับน่าสนใจครับห้าแปด ห้าหก ห้าสี่ ห้าสามติดสองครับสองเก้า สองเจ็ด สองหกและสองสี่อ่ะผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไงฮะ
เงียบ
เงียบสนิทนะ ไม่มานะอ่ะก็งวดนี้จะมาหรือไม่มาไม่รู้ครับรอผลครับอ่ะไปเรื่อยๆครับ มีอะไรที่น่าสนใจต่อครับ อ่ะไปดูกันต่อนะฮะ น่าจะเป็น แนวทางท้ายๆแล้วล่ะใช่ไหมทุกกี้ นะก็
อืม
ในนิตยสารมหาลาภเนี่ยนะก็มีไม่กี่
รู้สึกว่าจะน่าเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย
อ่ะไม่ไม่เพิ่มนะเหมือนเดิมนะอ่ะพุทธคุณเลขเหล็กไหล
อ้าวเหล็กไหล
พุทธคุณเลขเหล็กไหล นะ แจ่มสุดคือเลขเจ็ดรองคือเลขแปด นะอ่ะเจ็ดตัวเน้นนะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะแต่ว่าน่าสนใจที่ตัวรองครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดเก้าตัวเน้นนั่น วางแปดไว้หลักสิบทุกกี้ วางแปดไว้หลักสิบด้วยนะอ่ะส่วนของตัวกันมีหกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเก้านะไปลุ้นบนล่างเอาทีนี้จัดหนักว่ายังไงอาจารย์บุญหลาย จัดหนักว่ายังไง หวยออกวันจันทร์ ออกวันพระระวังหามนะเก้าแปดเก้าถ้าออกมาลักษณะแบบนี้ใครจะถูกเก้าแปดศูนย์ นะฮะ สามเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ดเก้าเอาดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยเป็นยังไงฮะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงครับเอา เอามาหกสองตัวเดิม
สอง
อ่างวดนี้ก็มีหกสองอีก
สองใช่
ให้หกสองออกสองหก
ตำแหน่งเดิมด้วย
ตำแหน่งเดิมด้วยนะระวังนะ รัฐบาลไทยชอบออกตัวเก่าชอบออกตัวเดิมเหมือนเจงวดบอก เอาไปกันต่อครับฟันธง เป็นยังไงเนาะฟันธง
สองมาหนึ่ง
สองมาหนึ่งให้สี่กับสองนะถ้าสี่ก็สี่แปดเลยสี่เจ็ดสี่สองถ้าสองก็สองสามสองเจ็ดสองเก้า ขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยฟันธงมาจริงไหม หรือไม่มา
ฟันธงมาจริงไหม
อ้าวฟันธงมาจริงไหมงวดที่แล้ว
มาจริงไหม
อ้าว
สองมาหนึ่งค่ะ
สองมาหนึ่งสี่กับหกอ่ะไปวิ่งได้ตังหกมาจริง เนาะอ่ะโอเคฟันธงยังถือว่ายืนหยัดชัดเจนนะสองมาหนึ่งนะอ่ะทีนี้มาดูสูตรประสบการณ์ อาจารย์ประสิทธิ์เด่นหกชุดสามตัวมีอะไรครับแปดสี่หก มันก็น่าสนใจเนาะสองแปดหก เจ็ดสองเก้าหกสามสองอ่ะตัวรองครับรองแปดกับเจ็ดเสมอลืมแล้วงานนี้ มาล่างเหมือนอาจารย์ไทเยว่านะสองตัวมาตัวเนี่ยแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะเอาจับคู่ให้ครับ ดูกันเอานะหกแปด หกสี่ หกสองแปดสี่ต่อมาลักษณะแบบนี้ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ไทเยรวยนะเพราะอาจารย์ไทเยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะเอาแปดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเอา ว่ากันไปนะ
ว่ากันไป
สูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์
จุดสุดท้าย
อ่ะทีนี้ สุดท้ายปลายที่มั่นละ
เอ๊ะเขา เขาถามกันจังเลขด่วนเลขด่วนเนี่ย
นะ อ่ะเลขด่วนมันเป็นยังไงเลขด่วน
เลขด่วนมันเป็นยังไง
เอามาดูเลขด่วนก่อนเลย นะเลขด่วน
เลขด่วน
งวดนี้ให้สาม นะแล้วสามตัวสามหกสี่ สามสองสามสี่สามเจ็ด ไหนขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยเลขด่วน
นี่งวดที่แล้วมันเป็นอย่างนี้ไง
งวดที่แล้วมันออกแปดสามเจ็ดโอ้โห เลขด่วนให้สามชุดแปดศูนย์แปดหกแปดเจ็ดมันออกเจ็ดแปด
อือฮึ
อ่ะเลขด่วนใช้ได้เอามาดูงวดนี้อีกที
คนก็เลยถามหาจังเลขด่วน
อ๋อก็เลยถามหากันจัง
จ้า
เลขด่วน
อ่า
เอาเลขด่วนมาสามสองมาสามสี่มาสามเจ็ดโอ้โหด่วนเลขสามนะ
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวนะอ่ะทีนี้มาดูเส้นทางรวยฮะเป็นยังไงครับ เส้นทางรวยให้หกนะหกหนึ่งหกห้าเลขเหนือเซียนให้สี่สำหรับคนชอบแขกโต๊ะสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดเลขพ่อแก่นะดูกันเอานะเลขพ่อแก่ก็แน่นอนนะมีหนึ่งกับเจ็ดนะสามตัวหกหนึ่งห้า เก้าสองสี่ ห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดสี่แล้วก็สองเก้าเอามาดูเทพสถาพรนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาค่ะดูงวดที่แล้วนะ
อ่ะดูเทพสถาพรนะงวดนี้หนึ่งเมษาห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสอง หกสี่นะระวังเบิ้ลห้าห้า ห้ากับหกมาตัวนะเอาดูผลงานเทพสถาพรครับงวดที่แล้วครับ
นี่
ตรงๆครับเทพสถาพรครับ
ตรงตรง ตรงตรง
ตรงๆครับ
ไม่ต้องกลับ
เนี่ยฮะโอ้ให้เก้ากับเจ็ดไปวิ่งเจ็ดก็ได้ตังค์นะฮะแล้วมาตรงดอกมาตรงลำมาตรงตรงเจ็ดแปดเอาปรบมือให้เทพสถาพรสุดๆจริงๆนะอ่ะงวดนี้มาดูเทพสถาพรก็แล้วกันนะมีห้ามีหก ผมว่าต้องมานะผมก็ชอบห้านะผมก็ชอบหกนะรักพี่เสียดายน้องนะเหมือนพ่อสบายบอกงวดนี้เด่นหกซื้ออะไรก็แล้วมีหกเจ็ดแปดอ่ะต้องติดนะเอาน่าสนใจนะอ่ะทีนี้มาดูฟันธงครับจะฟันธงจะผิดจะถูกไม่รู้แหละ เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี คนนั้นนะอ่ะฟันธงเลขสองนะสองสาม สองสี่ สองเก้านะงวดที่แล้วไม่มานะฟันธงอ่ะทีนี้มาดูครับนะฟ้าสั่งรวยโอ้โหงวดนี้สั่งเลขแปด งวดที่แล้วไม่มานะแต่ว่างวดนี้อาจจะมาก็ได้เพราะสั่งเลขแปด ดูดีๆนะสองเก้าแปดนะโอ้แล้วก็จับให้แปดสอง แปดห้า แปดเก้าเอาสั่งโชคสั่งโชคสั่งโชคถ้าแปดมาจริงก็รวยนะ SURINTV เพราะว่าอาจารย์ทาเยท่านชอบแปดเอาใครชอบแปดพิมพ์มาเลขแปดนะฮะก็ถ้าเป็ดเลขแปดมาตัวเดียวก็ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากฟ้าสั่งรวยนะอ่ะมาดูมารวยนะห้าเจ็ดสี่นะมาแน่ๆเน้นๆห้าสี่ เจ็ดสี่ สี่หกแปดเก้านะชะตาเลขเบิ้ลเป็นยังไงฮะงวดที่แล้วไม่มานะเบิ้ลงวดนี้จะมาหรือเปล่าสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเอาละฮะ
เอาละฮะเรานำเสนอเป็นเพียงแนวคิดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะเป็นคู่มือในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราชเสริมรัฐนะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการเสี่ยงโชคการลงทุนมีความเสี่ยงขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม SURINTV ด้วยดีเสมอมาขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณนิตยสารมหาลาภที่ให้เรานำมาแบ่งปันโชคลาภวาสนาเพิ่มพูนโชคลาภมั่งมีสีสุขมั่งมีตลอดปีมั่งมีร่ำรวยตลอดไป